สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพ็ญไก่น้อยก็สิมาหว่านแหคือเก่าล่ะจ้า เอ้า เบิ่งเบิ่งปูตอนนี้กินปลา นี่ๆ ไอ้น้อย หว่านแหอยู่หม่องเก่าของเพ็ญล่ะจ้านี่ หม่องคลองนี่น้อยนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งปุ่น ปูตัวนั้นกำลังกินปลาอยู่ เห็นบ่อนๆ อยู่ เจ้าแหน่ะลงก่อนเลยติ เอาแหใหญ่อันลงนั่นเห็นบ่ พูนกระโดด
โดด โดด
โดดแล้ว โดดแล้ว ของ
เจอหินแล้ว
นั่นดิ มันปูตัวน่ะ โบกไว้คักเนาะ กระโดดออกแหมาแล้ว บ่ได้เอาอันนั้นมาใส่เนาะ ไปปลดอยู่เทิงในหั้นเลย กะละมัง
คือมีไม้
โอ้ พุ่น หลุด หลุดลง นั่นนั่น หลุด หลุด หอบแน่น้อย หอบแน่ เออ ตัวใหญ่ๆ มันสิหลุดนั่น หอยก็มีตัวนั้น คุก็บ่ได้เอามา เอาแต่อันถุงอันมาเก็บเอาโลด ปลาขาว พุ่น บืนมาอีกแล้ว ได้หอยอีปู พุ่น ได้หอยเชอรี่ เอาน้ำโหลดหอยเชอรี่ อุ้ย ตกน้ำขึ้น ลงพุ่น ไปแล้ว ลงน้ำแล้ว นั่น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  หอยเชอรี่ เอาใส่ถุงเลย หอยเชอรี่ หอยจูบ ปลาเข็ง ลงน้ำขึ้น นี่หอยจูบเด้อ เด้อ อย่าให้หอยจูบลงน้ำเด้อ หว่านเอาหอยจูบไปพร้อม เอาไปอ่อม ปลาขาวก็มีแต่รุ่นส่ำนี่ล่ะ ใส่กำลังพอปิ้งแซ่บๆ จะบ่ได้เอาสายกระไดมาบ่ เพราะมาสายอันนี้ใส่ <laughs> พี่เดี๋ยวอยู่รอฟังมาหั่น อยู่บ่ อ๋อ ออกแหจะได้ เจ้าน่ะหื้อทางนี้เด้บ่หั่น พุ้นกระโดดไปแล้ว เด้ ติดปลาอันนั่นขึ้นมาแล้ว ปลากระเดิด
ปลากระเดิด
แม่นบ่ ผู้กระโดดขึ้นมา อู้ ผู้นี้ โอ้ ปลาขาว ปลาตะเพียน บักหอยเดี๋ยวข่อยสิเก็บไว้ทีหลังดอก ปลาตะเพียน พี่อยู่ทางพี่ก็บ่อน บ่อนหลายอยู่พี่ ส่วนมากก็สิเอาบ่ทันปานใด หม่องหั้นใกล้บกแล้วเนาะ นี่ เฮาสิเอาบวกนี่บ่ นี่ เอาก้อนบวกนี่ ปู โอ้ บักหอยจูบหลายคัก พู้น บ่อนบักหลายเลย มันแกะยาก เอาตัวนั้นซะ เปลี่ยนแหใส่หน่อย
ตัวไหน
เปลี่ยนเอาตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่นั่นแหละ มันหางพันอันนี้
แม่นบ่ จักเป็นตะปดยากเด้ เออ เอาไปหั่นล่ะ เดี๋ยวข่อยจับใส่เอง ลืมซุแนว ลืมฮอดน้ำมากิน ปลากระแยงบ่นั่น
ตัวนี้เลยมันปลดง่ายที่สุด
แม่นบ่ ข้อยละว่าเจ้าเป็นตะปลดยากเด้ ตัวหนึ่งเอาใส่ลงน้ำอีกแล้ว เดี๋ยวบักหอยเก็บบักหอยที่หลังหอยหลายอยู่ หอยจูบเต็มเลย เออสั้นสั้นหอยอ้อยข่อยแน่ ปลากระแยงเด้นั่นสุดท้าย ปุ่น นั่นแหละปลากระแยง ปลาขาว ปลาขาวหน่อย พุ่นตัวหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนั้น ปลาสูด
มัดปลาก่อนนะ
แต่ปลาสูดใหญ่ตัวหนึ่ง
ถ้าเฮาบ่เข้าพ่อบ่
เออ เราเบิ่งมือไอ้น้อยสิวานได้บ่เอาพ่อจ้อหนึ่ง
บ่เข้าพ่อหรอกมันไม่หลายตัว
หันดิ หันดิหันดิ <laughs> เออมีแต่ตัวน้อย
หอย
หอยหอยหลายคัก โอ้ยหลุดไปแล้ว ตัวหนึ่ง ปลาน้อยหลายคัก แต่ตัวประมาณโอ้ยลง น้ำ เออ ป้าดมาแดดคักแดดเนี่ยแท้ เข้าบ่ เออเหลือแต่ปลาน้อย ปลาขาวน้อย อันนี้มันเป็นแหที่ หลายแต่ปลาขาวน้อยเลย
อยู่หลังแหค่ะ
แต่ปลานี่ก็ติดนี่ ปลาขับของ เท่าไหร่ อ่ะ หยิบก่อน หยิบบ่ได้ โอ้ หอยหลายอยู่ โอ้ย หลุดลงน้ำอีกแล้ว เอาได้หลายตัวอยู่ตัวนี้ เท่าไหร่
โอ้ย ในบวบ ในหู
พุ่น นั่น ตัวนั้นก็ปลากระแยงน่ะ
ปลาเสียม
โอ้ ปลาเสียมติ ปลาเสียม ปลาเนื้ออ่อน
อ๋อ ปลากระแยงตัวนึง
เห็นบ่ปลากระแยง พุ่นนี่ไปแล้วพุ่น ปลาเนื้ออ่อน อ่ะ มันปลากระแยง
เอ้า
อีหยัง เหียงไปใส่ เหียงบ่มีติ
ไอ้เหี้ย ไม่บ่มีหยัง ผู้ใดหักไว้
ไผสิไปหักไว้ เอ้า ปลากระแยงคือบ่มีเงียง
หักไว้ซะ
หอยกองอีหลีเลย ปลาขับของก็หลายหลาย สะลงให้ข่อยแหน่ ปลาขับของ นี่ปลากระแยง สองตัวเลยตัวน้อยๆ บวกนี่มีแต่ปลากระแยงเนาะ
พี่
โอ้ย จับดีๆ เด้อ อันตัวหนึ่งอยู่รอขาเจ้า ว้า ได้หลายตัว ได้หลายเติบแล้ว เออ สั้นกว่าสิเก็บเอาบักหอย
เดี๋ยว
ได้หลายเติบแล้วจ้าพี่ ล้างน้ำก่อนจ้า จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ บักหอยจูบ หอยจูบก็ได้หลาย แล้วก็ปลานำ ผลงานน้อยๆ มื้อนี้จ้า ได้ปลาหลากหลายชนิด <laughs> ได้ปลาขาว ปลากระเดิด หอยก็มีตัวน้อยอ้วนๆ จ้า เบิ่งแน่ หน้าเต็มพอรอบเพแลอยู่จ้า อันนี้จะเอาไปอ่อม ได้อ่อมหนึ่งพอดีละค่ะ บักหอยอันเชอรี่นำ สี่ห้าหน่วย แล้วก็บักหอยอันน่ะ จูบ แล้วก็ปลาขาว ปลาสูตร ได้หลายเติบจ้า